สวัสดีครับ กระผมนายประจักษ์น้อยเหนื่อยครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีครับสำหรับประวัติการศึกษาครับ ปริญญาตรีจบการศึกษาบัณฑิตสาขาวิชาการสอนภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยบูรพา ปริญญาโทจบการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิทยาการทางการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและปริญญาเอกจบปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน จากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ประวัติการรับราชการ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ และย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีจนถึงปัจจุบันครับ รางวัลที่ประทับใจและเกียรติยศของการรับราชการครู คือรางวัลครูภาษาไทยดีเด่น เข็มพระนามาภิไธยย่อ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลพระพฤหัสบดีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม สำหรับผลงานและรางวัลเกียรติยศนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับโล่รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ แปด ระดับชาติรางวัลชนะเลิศนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยประเภทด้านนวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนจนได้รับรางวัลความสามารถพิเศษด้านวรรณคดีไทยนะครับ ระดับประเทศ จากการแข่งขันรอบรู้วรรณคดีไทย เนื่องในงานสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาตินะครับ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการครับ และในวันนี้ครับคุณครูผมมีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะได้นำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะครับ ในโลกออนไลน์ที่มีชื่อว่า TALK Model T A L K TALK Model เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ร่วมกับทฤษฎีการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียน และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกคือตัว T T ย่อมาจาก Target คือเป้าหมาย ก่อนจะเริ่มต้นการจัดการเรียนการสอนคุณครูจะต้องบอกเป้าหมายของผู้เรียนให้ชัดเจนนะครับ ต่อจากตัว T เป็นตัว A A คือ arouse คือการกระตุ้น การเร้าความสนใจให้ผู้เรียนอยากที่จะเกิดการเรียนรู้นะครับ ตัวที่สามคือตัว L learning by doing คือการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่แลบแห้ง ไม่ใช่ครูเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่ครูสอนอยู่คนเดียว แต่เด็กต้องฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ และตัวสุดท้ายคือตัว K ครับ knowledge summarize นั่นก็คือการสรุปองค์ความรู้ หรือการวัดความรู้เด็ก ด้วยวิธีการที่หลากหลายและสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน วันนี้ครับผมจะนำเสนอรูปแบบการสอนที่ชื่อว่า TALK Model ให้คุณครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยในช่วงออนไลน์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยนะครับ
ไหนปองสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้สุขคารูสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้ปังคารู สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้สุขคารูสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้ปังคารู
อ่าสวัสดีครับนักเรียน
สวนกุหลาบเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ธนวัฒน์เล่นเกมเลิกแล้วเหรอคะที่รัก
ได้กับคงเอกปิยะแสงทองครับผม
โดนแน่ทั้งสองคนอ่ะเด็กๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง fake news กัน fake news นะครับลวงให้เชื่อหลอกให้แชร์นะครับก่อนจะเริ่มเรียนเนี่ยเราจะต้องรู้จุดมุ่งหมายปลายทางว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องได้อะไรเราต้องได้อะไรจากการเรียนในวันนี้สิ่งแรกที่ครูคาดหวังไว้นะลูก สิ่งแรกเลยก็คือครูคาดหวังว่าเด็กๆของครูเนี่ยจะสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ คาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่าน คาดคะเนไม่พอ ต้องประเมินประเมินได้แล้วก็นำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆนี่คือตัวชี้วัดที่หนึ่งที่ต้องการ ต่อมา ตัวชี้วัดที่สองคือเด็กๆของครูเนี่ยจะต้องสามารถตอบคำถามจากการอ่านงานเขียนประเภทต่างๆได้ภายในเวลาที่กำหนด ภายในเวลาที่กำหนดนี่คือสองตัวชี้วัดที่จบคาบนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องบรรลุไปด้วยกันวันนี้นี่คือจุดมุ่งหมายในการเรียนมีใครสงสัยจะถามอะไรไหมเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายในการเรียนมีไหมลูก มีใครอยากถามอะไรครูไหม ถ้าใครเข้าใจกดยกมือกดยกมือใครเข้าใจกดยกมือลูกยกมือค้างไว้ เออใครเข้าใจกดยกมือค้างไว้ โอเคเอามือลงเมื่อเอามือลงแสดงว่าทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเรียนรู้กันต่อนะครับ นักเรียนครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนด้วยกิจกรรมเกมเนาะเกมนี้มีชื่อว่าปิดหูเปิดตาวิธีการเป็นยังไงก็คือครูเนี่ยครูประจักษ์เนี่ยจะปิดเสียงไว้ก็คือหนูจะไม่ได้ยินเสียงครูแล้วหนูจะต้องสังเกตจากปากครูว่าครูพูด พูดคำว่าอะไร และหนูก็พิมพ์ตอบก็ได้หรือจะเปิดไมค์ตอบก็ได้เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมครับเข้าใจเนาะอ่ะเริ่ม รู้เรื่องไหมลูกเอาอีกรอบไหมดูปากดีๆดูปากดีๆเดี๋ยวครูซูมปากครูใกล้ๆ
ไทยรัฐหรือเปล่าคะ
เก่งมากออนสรันไทยรัฐ โอเคอีกเอาอีกเอาอีก
มติชนปะคะ
เอาเก่งเก่งเอาอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
สยามกีฬาเหรอคะ
เก่งมากตบมือเพื่อนหน่อยแล้วเปิดไมค์ตบมือเร็ว อ่ะโอเคแสดงว่าวันนี้ครูพูดไปสามอย่างและไทยรัฐมติชนสยามกีฬาลองเดาดิครูจะพูดถึงอะไรครูจะพูดถึงอะไร ครูจะพูดถึงอะไรลูก
หนังสือพิมพ์ปะคะ
หนังสือพิมพ์อิชยา ปัจจุบันนี้เคยอ่านหนังสือพิมพ์ไหมปัจจุบันนี้
ปัจจุบันไม่อ่านครับ
ไม่อ่านแต่รู้จักหนังสือพิมพ์ถูกไหมลูก
รู้จักครับ เคยอ่านอยู่ตอนเด็ก
ลุงโลดหนูเคยอ่านตอนเด็กๆทำไมเดี๋ยวนี้ถึงไม่อ่านครูขอถามถ้าทราบเหตุผลหน่อยลูก
ๆอ่า เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไม่สะดวกครับ แล้วก็ การตามข่าวจากในพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กมันค่อนข้างสะดวกกว่าการที่ไปหาหนังสือพิมพ์มาอ่าน
ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากนี่คือคำตอบของเพื่อนเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วหนังสือพิมพ์มันก็ปิดปิดเขาเรียกอะไรนะปิดตัวลงไปเยอะเพราะคนเราวิถีชีวิตการอ่านแตกต่างกันไปนะครับไปต่อไปต่อ คำถามต่อมา ครูถามว่าแล้วเด็กๆของครูเนี่ยคิดว่าหนังสือพิมพ์มีประโยชน์อะไรพิมพ์ตอบมาพิมพ์ตอบมาเลยพิมพ์ตอบมา หนังสือพิมพ์มีประโยชน์อะไร เอาประโยชน์ที่เรามองเห็นพิมพ์มาเลยไม่ต้องกลัว ห่อแก้วค่ะเออเลิศแม่ครูก็ใช้ห่อแก้วมีอะไรอีก เช็ดกระจก ไอ้พวกห่อแก้วเช็ดกระจกห่อขยะเนี่ยครูว่านะมันน่าจะเป็นเหมือนครูคือเด็กมันต้องแสบอะและถ้าอยู่โรงเรียนโดนทำโทษเนี่ยเช็ดกระจกประจำครูโดนประจำ เอาไปขายได้ทีทวัฒน์เก่งมากอ่ะมีอีกไหมลูก
เอาไปทำเอาไปทำเปเปอร์มาเช่ครับ
อ่าทำเปเปอร์มาเช่ห่อของส่งจุดไฟกงแตกเออถูกหมดที่ตอบมาถูกหมดเลย ไม่มีข้อไม่มีใครผิดเลยแต่วันนี้ลูกเราจะพูดถึงประโยชน์ของหนังสือพิมพ์ที่มาจากการอ่านที่มาจากการอ่านหนูลองพิมพ์ตอบครูใหม่สิลูกว่าถ้าพูดถึงประโยชน์จากการอ่านเนี่ยหนังสือพิมพ์มีประโยชน์อะไรกับตัวเราบ้างมันให้ประโยชน์อะไรกับเราหรือใครจะเปิดไมค์คุยกับครูก็ได้นะครับเชิญลูก มีไหมเอ่ย
อ่าถ้าพูดใน อ่าในบริบทของสมัยก่อนก็ได้รับข่าวสารรายวันครับ
อ่าถูกต้องครูชอบคำพูดของรุ่งโรจน์คือได้รับข่าวสารรายวันหนูอย่าลืมนะย้อนกลับไปเป็นสมัยเป็นละอ่อนน้อยอ่ะเราใช้หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เนี่ยมันจะออกเป็นรายวันถูกเปล่ามันก็จะเป็นข่าวสารณปัจจุบันขณะนั้นเมื่อโลกของเราเนี่ยวิทยาการสมัยมันยังไม่ก้าวหน้ากว่าจะรู้ข่าวสารต้องรออ่านจากหนังสือพิมพ์แต่ตอนเนี้ยต้องรอหนังสือพิมพ์อีกต่อไปไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วครับ
หยิบอะไรสมาร์ทโฟนขึ้นมาหนึ่งเครื่องเราสามารถรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ใช้คำว่าโลกใบนี้นะเราอยู่เอเชียเรารู้ข่าวของยุโรปถูกเปล่าหนังสือพิมพ์เป็นแนวคำตอบว่าหนังสือพิมพ์มีประโยชน์อะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือเป็นสิ่งที่รายงานเหตุการณ์รายวันเหมือนที่รุ่งโรจน์พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับในหนังสือพิมพ์เนี่ยนอกจากจะสอดแทรกความรู้แล้วยังมีการโฆษณาสินค้าจริงไหมจริงเปล่าสมัยก่อนเนี่ย
จริงครับ
อ่าสมัยก่อนเนี่ยบิ๊กซีโลตัสครูจำได้เลยมันจะมีอยู่หน้าหนึ่งเป็นหน้าขายของของเขาอ่ะมีโบชัวสินค้ามาแปะอยู่ในหนังสือพิมพ์นี่คือการขายของนะครับประโยชน์ของหนังสือพิมพ์ที่เขาคาดหวังและส่วนใหญ่คาดหวังก็คือทำให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นความสำคัญได้ความรู้เข้าใจทันโลกทันเหตุการณ์แล้วก็เป็นการเตือนภัยอิชยาถูกต้องมันจะมีนิยายอยู่ในหนังสือพิมพ์ให้อ่านแล้วครูก็ชอบไปติดอ่านจริงปะนอกจากมีนิยายอย่างเดียวแล้วนะมันยังมีละครหลังข่าวอะที่เขาจะพิมพ์เนื้อเรื่องในตอนนั้นๆไว้ในหนังสือพิมพ์วันนี้เมื่อพูดถึงหนังสือพิมพ์เราจะพูดถึงข่าวข่าวมันมีข่าวชนิดหนึ่งเรียกว่า fake news หรือข่าวปลอมบางคนก็เรียกว่าข่าวลวงคำถามถามว่าข่าวปลอมหรือข่าวลวงคืออะไรตามความคิดเรา
ข่าวที่ไม่เป็นความจริงค่ะ
อ่าอรนันต์บอกว่าข่าวออนสลันบอกว่าข่าวที่ไม่เป็นความจริงคนอื่นว่าไงอีก
อ่าข่าวที่สร้างขึ้นเพื่อใช้โจมตีฝ่ายตรงข้ามของคนที่สร้างข่าวครับ
ถูกต้องข่าวที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามมีอีกไหมลูกมีอีกไหมมีใครตอบอีกไหมว่าข่าวปลอมคืออะไร
เป็นข่าวที่ถูกดัดแปลงให้มีเนื้อหาบางส่วนแตกต่างจากความจริงอะค่ะ
มีอีกไหมลูก ดัดแปลงทำให้เนื้อหาบางส่วนแตกต่างจากความเป็นจริงนี่คือสิ่งที่หนูตอบมาก็ถูกหมดเลยมีใครตอบอีกไหมลูกทีทวัฒน์บอกว่าข่าวโกหกก็ถูกหนูตอบอะไรมาถูกหมดเลยนะครับเอามาดูกันว่า นิยามของข่าวปลอมที่เป็นสากลใช่ไหมว่าเป็นสากลนะที่เขานิยามกันและให้ความหมายกันไว้ข่าวปลอมคืออะไรข่าวปลอมคือข่าวที่มีเนื้อหาเป็นเท็จหลอกลวงเท็จไม่พอเท็จคือไม่จริงไม่จริงแล้วมันยังต้องหลอกชาวบ้านอีกนะครับหรือข่าวที่สร้างสถานการณ์ รวมถึงการเขียนข่าวที่ได้รับการสนับสนุนปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้นโจมตีฝ่ายตรงข้ามแล้วก็นำเสนอในสื่อสังคมในแพลตฟอร์มออนไลน์ คำถามถามดีกว่าถามว่าเด็กๆคิดว่าข่าวปลอมที่เราเจอกันบนโลกออนไลน์ชีวิตประจำวันเนี่ยมันเผยแพร่ทางแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรมากที่สุดระหว่าง ระหว่างหนึ่ง ไลน์ หนึ่งนะหนึ่งหมายเลขหนึ่งคือ ไลน์ หมายเลขสอง Twitter หมายเลขสาม Facebook ออนซานบอกว่า Facebook อ่าพิมพ์ชนกบอกว่า Facebook รุ่งโรจน์ Facebook นะครับ พิมพ์มาลูกพิมพ์มา TikTok อ่าชนะพลบอกว่าผมขอเป็น TikTok ครับชาคริส จริงๆแล้วที่ครูพูดมาเนี่ยมันปรากฏข่าวปลอมหมดเลยถูกไหมลูกข่าวปลอมหมดเลยแต่ข่าวปลอมที่มันแพร่หลายในหมู่ของเราเนี่ยเราคิดว่า Facebook ในวัยรุ่นอย่างเราครูขอเป็นรุ่นเดียวกันด้วยเนาะขอเป็นรุ่นพวกเราเนาะคือ Facebook แต่ถ้าเป็นรุ่นคุณแม่ครูคุณพ่อครูคุณยายคุณย่าหนูคิดว่า ช่องทางไหนเร็วสุด
ไลน์
ไลน์ครับ
ไลน์ครับ
ได้ค่ะ
ถูกต้องสังเกตจากอะไรสวัสดีวันอังคารสวัสดีวันพุธแล้วก็มีดอกไม้ประจำวันมาวันพุธสีเขียวป่ะ
วันจันทร์สีเหลือง
สวัสดี วันพุธเดี๋ยววันจันทร์สีเหลืองใส่สีเหลืองมาแล้วก็มีดอกไม้สีเหลืองมาพร้อมกันแล้วก็คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแชร์ไวมากลูกของเงินยังโอนไม่ไหวเท่าแชร์ข่าวเลยจริงเปล่า เออแล้วมันก็กระจายได้รวดเร็วนี่คือช่องทางของการการเผยแพร่ข่าวปลอมมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราจึงต้องเรียนรู้เรื่อง fake news กันในวันนี้นะครับลูกนี่คือที่มาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับ โอเคครับนักเรียนเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะเรียนรู้เรื่องหลักการสังเกตข่าวปลอมแต่ครูไม่สอนหรอกเด็กๆของครูเก่งอยู่แล้วลองดึงความรู้เดิมหรือใช้เซนส์ก็ได้ว่าพอเห็นข่าวเอ้ยมันเป็นข่าวปลอมนะเพราะคิดแบบนี้วิธีการก็คือเด็กๆจะต้องเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน Mentimeter นักเรียนสังเกตนะที่หน้าจอครูจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นให้ใครมีสมาร์ทโฟนสามารถใช้สมาร์ทโฟนสแกน คิว อาร์ Code ได้และเข้าไปพิมพ์คำตอบว่าหนูมีวิธีการสังเกตข่าวปลอมอย่างไรแต่ถ้าใครไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้คุณครูได้ส่งลิงก์และเห็นไหมประจักษ์น้อยเหนื่อยส่งลิงก์ ใครไม่มีสมาร์ทโฟนมีคอมแค่เครื่องเดียวหนูสามารถกดที่ลิงก์แล้วเข้าไปพิมพ์ได้นะครับพอพิมพ์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวครูจะนำไปที่หน้าจอของ Mentimeter เพื่อไปดูว่าเราตอบอะไรมากันบ้าง ตอนนี้มีคนตอบมาทั้งหมด ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด ตึงตึงตึง ยี่สิบสองคนอ่าดูดูเลย เห็นไหมลูกเห็นคำตอบไหมครับเห็นไหม เห็นอยู่นะคำตอบแรกที่ครูเห็นก็คือไม่มีที่อ้างอิง ไม่มีที่อ้างอิงมีใครจะใจดีอธิบายคำนี้ได้ไหมว่าไม่มีที่อ้างอิงแปลว่าอะไร มีใครจะตอบครูไหมลูก มีใครอยากเปิดไมค์คุยกับครูไหม
มันประมาณว่าเขาไม่ได้ระบุแหล่งที่มาอย่างชัดเจนหรือเปล่าคะ
ว่า อ่าอิชยาบอกว่าประมาณว่าเขาไม่ได้ระบุ แหล่งที่มาอย่างชัดเจนหรือเปล่าคะก็คือข่าวทุกข่าวเวลาจะนำเสนอข่าวมันต้องมีแหล่งที่มาคือ ข่าวนี้มาจากกระทรวงนี้ข่าวนี้มาจากด็อกเตอร์คนนี้ข่าวนี้มาจากโรงเรียนนี้ถึงจะน่าเชื่อถือใช่ไหมลูกใช่ไหมครับใช่ไหมครับขอบคุณอิชยา ต่อมา ที่น่าสนใจดูข่าวหลายๆสำนักใครจะคุยกับครูประเด็นนี้ได้บ้าง มันคือยังไงลูก
อ่าคือการที่เราดูข่าว เพื่อเปรียบเทียบกับจากอีกสำนักหนึ่งว่ามันตรงกันหรือเปล่าครับ
เป็นการรีเช็คใช่ไหมครับรุ่งโรจน์
ใช่ครับ
อ่าเหมือนกันเวลาเรียนหนังสือเนี่ยอย่าเชื่อประจักษ์คนเดียว อย่าเชื่อหนังสือเล่มเดียวควรจะดูอย่างน้อยสองเล่มขึ้นไปถูกไหมลูกเพื่อเป็นการตรวจสอบว่าเฮ้ยเล่มนี้มันเขียนถูกหรือเปล่าถ้าสองเล่มสามเล่มเขียนเหมือนกันแสดงว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหานี้ถูกแต่ถ้าประจักษ์พูดอย่างหนึ่งสุดารัตน์กิติยาอุทัยวันพูดอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยประจักษ์ผิดแล้วเพราะประจักษ์พูดเหมือนชาวบ้านเขาไม่น่าประจักษ์ไม่น่าเชื่อถือแล้วนี่คือการตรวจสอบนะครับอ่ะอีกประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งคือหลักในการพิมพ์หมายความว่าไงลูกหลักในการพิมพ์ หลักในการพิมพ์ใครยังไม่เปิดไมค์คุยกับครูคุยกับครูหน่อยคิดถึงเร็ว หลักในการพิมพ์หมายความว่าไงลูก มีไหมลูกมีไหมลูก ทำไมต้องดูหลักในการพิมพ์อ่ะ
อาจจะเขียนอาจจะพิมพ์แล้วมันดูขัดแย้งกันก็ได้
มีไหม
ครับ
ชาคริตอรุณบอกว่าอ๋อครูครับมันอาจจะพิมพ์และขัดแย้ง หลักในการพิมพ์นี่ถูกต้องเหมือนกันและเพิ่มอีกนิดนึงก็คือมันเป็นยังไงถ้าพิมพ์แล้วมันผิดผิดถูกถูกเยอะมีคำสะกดผิดเยอะอะชาคริตคิดว่ามันน่าเชื่อถือไหมข่าวเนี้ย
ไม่
เออเราเดาไว้ก่อนเลยว่าถ้ามันมีการพิมพ์ผิดพิมพ์ตกหล่นเยอะเนี่ยข่าวปลอมเพราะข่าวที่จริงหรือที่ถูกต้องเนี่ยมันจะผ่านการตรวจสอบหลายๆส่วนก่อนขอบคุณชาคริตนะครับ ครูขออนุญาตสรุปการวิเคราะห์ข่าวปลอมจากหน่วยงานที่แอนตี้ข่าวปลอมนะไว้หกขั้นตอนอย่างแรกก็คือข่าวต้องมีความน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือหมายความว่ามีแหล่งที่มาอ้างอิงที่ชัดเจนที่ชัดเจนนะครับแล้วคนที่อ้างอิงก็ต้องน่าเชื่อถือด้วยนะเช่น น้ำแดงเฮลบูบอยผสมพาราแก้ปวดท้องประจำเดือนได้โดยด็อกเตอร์ประจักษ์น้อยเหนื่อย อย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะมีที่มาคือด็อกเตอร์ประจักษ์น้อยเหนื่อยครูเป็นด็อกเตอร์ แล้วครูใช้ด็อกเตอร์ด้านการแพทย์ไหมลูก เออหนูก็อย่าไปเชื่อนะไป search ด้วยว่าเฮ้ยอีด็อกเตอร์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นด็อกเตอร์ด้านไหนไม่ใช่เป็นด็อกเตอร์ด้านการศึกษาไปยืนยันเรื่องการแพทย์มันก็ไม่น่าเชื่อถือนะครับอย่างที่สองก็คือสังเกตการเรียบเรียงเนื้อข่าวว่ามีการพิมพ์ตกพิมพ์หล่นพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดเยอะไหม ข่าวที่น่าเชื่อถือต้องพิมพ์ไม่ผิดเลยนะครับต่อมาก็คือสังเกต ยู อาร์ แอล ให้ดีบางทีเนี่ยเป็นข่าวจากบริษัทยักษ์ใหญ่ ยู อาร์ แอล เหมือนกันเป๊ะเลยแต่มีการหลอกสลับหน้าสลับหลังเงี้ยข่าวปลอมนะครับดูข่าวจากแหล่งอื่นๆด้วยว่า ข่าวเนี้ยสำนักพิมพ์อื่นข่าวอื่นเขานำเสนอไหมถ้านำเสนออยู่ข่าวเดียวแล้วที่อื่นไม่นำเสนอเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาจะนำเสนอไปในทิศทางเดียวกัน นะครับต่อมา search หาข่าวนั้นจากแหล่ง search engine ต่างๆแล้ววิเคราะห์ดูและสุดท้ายลักษณะของข่าวปลอมคือรูปกับเนื้อความเป็นในทางตรงกันข้ามไม่ได้เป็นในทางทิศทางเดียวกันนะครับนี่คือนี่คือข่าวปลอมที่นักเรียนสรุปองค์ความรู้ด้วยตัวเองแล้วครูมาขมวดปมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมเป็นการตรวจสอบความรู้เด็กๆว่ารู้จริงหรือเปล่าจากที่เราเรียนรู้กันไปชัวร์หรือมั่วนิ่มเดี๋ยวครูจะมีภาพข่าวขึ้นมาให้ให้นักเรียนสังเกตแล้วอ่านถ้าเป็นข่าวชัวร์ชัวร์คือข่าวจริง มั่วนิ่มคือข่าวปลอมแล้วกดตามหมายเลขที่ครูบอกเข้าใจไหมใครเข้าใจกดยกมือ โอเคเอามือลงเอามือลงถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย บอกต่อได้บุญนะครับมะนาวโซดารักษามะเร็งอ่ะให้เวลาสัก อ่านสามสิบวิ สามสิบวิ
แค่อ่านหัวข้อก็รู้แล้วครับ
<laughs> รุ่งโรจน์อย่าชักนำเพื่อนให้เพื่อนอ่านก่อน ถ้าอ่านจบแล้วใครคิดว่าเป็นข่าวจริงข่าวชัวร์กด ห้า ข่าวชัวร์กดห้าใครว่าเป็นมั่วนิ่มกดหกลูกกดมา ข่าวชัวร์กดห้ามั่วนิ่มกดหก เออชัวร์กดห้ามั่วนิ่มกดหก เอาหน้าจอครูหายแป๊บนึง ชัวร์กดห้ามั่วนิ่มกดหกสรุปว่าเด็กๆของครูเลือกมั่วนิ่มคำถามขออนุญาตถาม เรียกคุยหน่อย อ่าเอาเป็น เอาใครดีอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะสัตพรสวัสดีค่ะ สัตพรขาเปิดไมค์ได้ไหมลูก
ค่ะเปิดได้ค่ะ
สัตพรขาทำไมหนูถึงบอกเป็นข่าว ข่าวปลอมอ่ะลูกหนูดูจากอะไรเหรอคะ
ดูจากคนที่แชร์อะค่ะ ชื่อคนที่แชร์มันดูไม่น่าเชื่อถืออะค่ะ
ทำไมอ่ะ อ่าหนูดูจากคนที่แชร์แม้ว่ามันจะมีแหล่งอ้างอิงใช่ไหม
ใช่
เบนซ์มงคลกูอ่านถูกไหมเนี่ยมงคลแต่มันแลดูไม่น่าเชื่อถือเพราะข่าวนี้มันเป็นข่าวเหมือนกับจะเป็นกึ่งการแพทย์ไหมลูก
ค่ะ ไม่ค่ะ
ถ้ามันเป็นข่าวเกี่ยวกับการแพทย์หรือการรักษาสุขภาพคนที่แชร์ก็ต้องเป็นคนในวงการนั้นๆจริงไหมลูก
จริงค่ะ
จริงขอบคุณสัตพรค่ะอีกสักหนึ่งคนในข่าวนี้ยังมีจุดบอดครูแอบเฉลยเลยว่ามันคือข่าวปลอมมันคือข่าวปลอมมันยังมีจุดบอดอีกมีใครอยากจะแลกเปลี่ยนกับครูไหมลูกว่ามันดูตรงไหนมันเป็นจุดบอดอีก
อ่าเขามีการอ้างอิงถึงองค์กรอนามัยโลกครับ
พิมพ์ ซึ่งความจริงมันคือ
ที่บอกว่า ที่บอกว่าปิดเรื่องไว้แต่เอาจริงๆองค์กรอนามัยโลกถ้าเขามีวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเขาจะเปิดเผยเรื่องนั้นออกมาเลยครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเขาไม่มีเอกสารอ้างอิงจริงๆ
ใช่ อ่าถ้าเราสังเกตดูดูตัวแดงนะลูกองค์กรอนามัยโลกซึ่งความเป็นจริงแล้วองค์กรอนามัยโลกไม่มีมันมีแต่องค์การอนามัยโลก แล้วคำว่าองค์กรเขาเนี่ย กรรอเรือนอนเนนธนาคารเนี่ยมันแปลว่าอุปกรณ์จริงเปล่าถ้ากรที่เป็นองค์กรต้องเป็นกอไก่กับรอเรือเท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นจุดมันเป็นจุดจุดบอดจุดสังเกตของ fake news นะครับขอบคุณมากไปต่อไปต่อ อันแรกผ่านเฮ้ยลูกศิษย์ครูเก่งนะครับไปต่อไปต่อ ข่าวที่สองอนุมัติเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่มา Facebook กระทรวงแรงงาน มีภาพผู้ชายใส่เสื้อผ้าไหมสีม่วงคนนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มีชื่อว่าท่านสุชาติชมกลิ่นเป็นสสจังหวัดชลบุรีทำไมครูถึงรู้สมัยก่อนครูสอนเอ้ยไม่ใช่ครูสอนครูเรียนอยู่บางแสนท่านเป็นสสที่จังหวัดนั้นอ่ะใครว่าเป็นข่าวจริงกดเจ็ดข่าวปลอมกดแปดลูกข่าวจริงกดเจ็ดข่าวปลอมกดแปด จริงกดเจ็ดปลอมกดแปด ครูยังอยู่ใช่ไหมลูกครูยังอยู่ใช่ไหมแล้วดูอ๋อมาแล้วมันขึ้นช้าจริงกดเจ็ดโอเค อันนี้เป็นข่าวจริงอนันตพรเปิดไมค์ได้ไหมลูกอนันตพรขา
ค่ะ
ทำไมเป็นข่าวจริงเสียงหวานปานนกกระเวกของครู
อ่าคือ มันมาจากอ่าหน่วยงานของไอเนี่ยค่ะทางรัฐอะค่ะมันเป็นข่าวที่
ที่มาใช่ไหมที่มาน่าเชื่อถือถูกไหมลูก
ใช่ค่ะเพราะว่า มันเป็นเพจของกระทรวงแรงงานที่มาประกาศเองด้วย
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอนันตพรเห็นไหมว่ารูปภาพถ้าครูไม่พูดหนูก็จะไม่รู้จักว่าคุณลุงคนนี้เป็นใครแต่พอครูพูดเขาเป็นใครกับข่าวมันไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกัน
ทิศทางเดียวกันอ่ามันก็เลยเป็นข่าวข่าวจริงเฉลยคือเป็นข่าวจริงเป็นข่าวจริงนะครับเด็กๆครับครูมีอีกหนึ่งวิธีลูกในการตรวจสอบข่าวปลอมที่ง่ายและไวที่สุดขออนุญาตนำเสนอ เราเข้าไปที่ Google เลยลูกง่ายสุดตึ้งตึ้งตึ้ง เราอยากรู้เป็นข่าวปลอมไหมเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์สมมุติเราอยากรู้ข่าวนั่นมะนาวโซดารักษามะเร็งครูก็พิมพ์เลย มะนาว นี่ขึ้นมาอันแรก ตึ้ง พอขึ้นมาปุ๊บหนูเช็คเลยไม่ยากห้าลำดับแรกถ้ามันปลอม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 หนูยังจะอ่านต่อไหมลูก ดูเลยจริงไหมเนี่ย มะนาวโซดารักษามะเร็งได้โม้มากไม่จริง ต่อมา ข่าวปลอมอย่าแชร์มะนาวโซดารักษามะเร็ง ข่าวปลอมมะนาวโซดารักษามะเร็งผู้จัดการออนไลน์ ชัวร์ก่อนแชร์มะนาวโซดารักษามะเร็ง จริงหรือ นี่คืออีกหนึ่งวิธีการในการตรวจสอบว่า ข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับนี่คือวิธีการง่ายๆเลยที่ทำได้จริงและหาได้จริงเลยนะครับนักเรียนครับ หลังจากเราเรียนเรื่องข่าวปลอมแล้วนักเรียนรู้หรือไม่ว่าโทษของการแชร์ข่าวปลอมเป็นยังไง โทษของการแชร์ข่าวปลอม ถ้าไม่รู้ครูจะบอกให้ขอเป็นคนบอกความรู้บ้างเนอะวันนี้ไม่ได้บอกความรู้นักเรียนเลยนักเรียนรู้เองหมดเลยอะนักเรียนเก่งเรียนรู้ตัวเอง โทษของการแชร์ข่าวปลอมนะลูกนะ อย่างแรกเลยก็คือว่าแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่หนึ่ง ถ้านักเรียนเป็นผู้นำเข้าข้อมูลข่าวปลอม นะครับก็คือสร้างอ่ะนักเรียนจะโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคุ้มไหมเนี่ย และถ้านักเรียนแชร์นักเรียนแชร์นะนักเรียนก็จะโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน ทั้งจำทั้งปรับแสดงว่าคนแชร์คนทำข่าวปลอมโทษเท่ากัน และพอแชร์ปุ๊บนักเรียนทำให้ข่าวนี้มันไปทำให้คนเสียหายนักเรียนก็จะมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเห็นไหมลูกว่ามีแต่เสียกับเสียไม่มีอะไรได้เลยนะครับดังนั้นนักเรียนก็ควรที่จะเป็นยังไงควรที่จะตรวจสอบข่าวให้ดีแล้วพอเราเจอข่าวปลอมเราควรจะกดรายงานทำง่ายๆแค่ปลายนิ้วใน Facebook หนึ่งคลิกมุมบนขวามือที่เป็นจุดสามจุดถูกป่ะ สองเลือกปัญหาที่พบแล้วก็กดส่งรายงานข่าวปลอมนี่คือการรายงานข่าวปลอมทาง Facebook ทาง Facebook นะครับ หมดเวลา ของการเรียนรู้ในวันนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายของการเรียนวันนี้ครูไม่แน่ใจว่าลูกๆของครูเนี่ยจะได้ความรู้ไปมากแค่ไหนแต่ครูเชื่อว่าวันนี้เราเรียนรู้ผ่านกระบวนการ talk ดูสังเกตนะครูใช้คำว่า talk เราคุยกันตลอดเป็นการแลกเปลี่ยนการเรียนการสอนด้วยกันและนักเรียนเกิดการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองโดยที่ครูเป็นคนที่คอยตะล่อมกล่อมเกลาให้เข้ารูปเข้ารอยและก็ส่งต่อในขั้นตอนต่างๆหลังจากสอนจบแล้วอยากให้ทุกคน check in ความรู้สึก check out ความรู้สึกนะครับว่าเมื่อก่อนมาน่ะหนูจำได้ไหมว่าหนูพิมพ์อะไรไว้ก่อนมาเจอครูหนูพิมพ์อะไรไว้แล้วหลังจากที่ครูสอนเสร็จสอนจบเรียนรู้ด้วยกันจบหนูมีความรู้สึกอย่างไรพิมพ์บอกมาลูกพอพิมพ์บอกมาแล้วก็ออกจากห้องได้เลยสนุกค่ะแต่ก็หิวขอบคุณค่ะได้ความรู้สนุกมากขอบคุณครับออกได้เลยนะลูกนะเจอกันใหม่คาบเรียนหน้าสั่งข้าวมาให้บ้านพวกหนูอาจจะทำให้หายหิวอนันตพรคุยไม่มีข้าวกินตอนนี้ลูกจ๋าอ่าพิมพ์ฉันบอกได้ความรู้มาก check out ความรู้สึกก่อนแล้วกดออกได้เลยลูกเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าแล้วเราอ่านอยู่นะครับทุกข้อความครูจะอ่านนะลูกนะพิมพ์มาพิมพ์มาเออใครส่งแล้วก็กดออกได้นะครับออกได้เลยนะลูกนะสวัสดีล่วงหน้าถึงเวลาพักแล้วค่ะจะไปหาข้าวกินนะคะสวัสดีค่ะอนันตพรสวัสดีค่ะทุกคนโอเคเร็ว check out ความรู้สึกก่อนเร็ว bye bye ค่ะออนสรันฝากดูแลแฟนแฟนออนสรันกับแฟนคนทั้งประเทศด้วยนะคะอ่ามีอีกไหมลูกนะครับใครที่ check out ความรู้สึกแล้วก็ออกไปทานข้าวได้เลยนะครับตั้งใจเรียนวิชาต่อไปนะครับสนุกมากค่ะแต่หิวไม่ไหวแล้วสนุกมากค่ะตอนแรกไม่ enjoy คุยกับครูและการเรียนไม่น่าเบื่อเลยค่ะขอบคุณนะคะใช้ได้จริงขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะลูกพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ